สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพรนะคะ กับยีนออโต้คาร์นะคะ เดือนนี้เดือนกันยา มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่แล้ว เพราะวันนี้ จะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือน ที่ ลูกสาวเฮีย เฮียให้โปรมา <laughs> ว่า เดือนนี้ จะมีจัดโปรโมชั่นลดพิเศษเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเลยว่าคันไหนบ้างอ่า เอ้นี่เลยคันนี้นะคะ คือ Toyota Vigo นะคะ ปีศูนย์เก้านะคะ คันนี้เฮียลด ราคาเหลือเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จ้ะ ตามมาตามมา อ่า คันนี้อยู่กับเสาเลยอ่ะ คือ Toyota Avanza ปีสิบสองตัวท็อปสุดนะ ตัวท็อปสุดจะบอกเลยว่าเฮียลดราคาจาก สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เหลือเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน อ่ะ มาต่อมาต่อมาใกล้ๆเลยมามามานี่ อันนี้อันนี้สวยบอกตรงว่าสวยมาก เพราะว่าเฮียได้จัดทรงมาเรียบร้อยเลย ก็คือใส่สเกิร์ต สเกิร์ตมานะเนี่ยน่ะแถม ใส่ล้อแม็ก ยางใหม่ด้วยอ่ะ ส่วนแม็กนะคะ ก็คือจะเป็นแม็กคันนี้เลย อันนี้เลย มันจะสวยมาก เหมาะกับลูกค้า ที่ ชอบที่ว่าให้ลูกให้ทางเต็นท์จัดทรง มาให้เรียบร้อยนี่คันนี้เลย จากราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เหลือเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน พร้อมจัดทรงเรียบร้อย อ่ะ มา มาอีก ตามมาเลย ตามมาเลย เอ๊ะคันนี้ ตัว Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า วี ปีสิบสอง ตัวนี้สวยมาก จากราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหลือเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่ะ และคันสุดท้าย นี่เลยคันนี้ เป็นรุ่นที่วัยรุ่นชอบ และ ตัวนี้ซิ่งจริงๆ เครื่อง สองพัน นะคะ อ่า เป็น Honda ซี เอ็กซ์ สาม นะ อ่ะ ตัวนี้ปีสิบหก จากราคาที่จะตั้ง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เหลือเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ใครชอบรถคันไหน มาเลยค่ะ มาที่นี่ที่ยีนออโต้คาร์ทักมาเลยนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
รถสวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร